สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคน แฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยและแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยาก มื้อนี้แจ๊คกี้มาทำธุระที่ที่ดินนะคะแม่ยายแตนแม่ยายแตนสิโอนที่ให้ข้อยอ้อซาบซึ้งใจประทับใจเสียเหลือเกินอ้อแม่ยายแตนสิโอนที่ให้ โอ้ดีใจแฮงแต่ว่าก็ลำใช้หนี้ลำใช้หนี้แม่ยายแตนมาโอนที่ให้เดี๋ยวนี้นั่งเซ็งงอกๆๆอยู่ดีใจหลายนี่พี่น้องเนี่ยบ่คุณยายแตนกำลังเซ็นนะคะ เซ็นเยอะๆนะแม่นะ รีบเซ็น เซ็นมรดกให้แจ๊คกี้แล้วค่ะ เซ็นหลายๆเด้อแม่ พี่น้อง แม่แตนมามอบมรดกให้แจ๊คกี้ มาเซ็น
นี่มาเซ็นมรโอนมรดกให้ลูก
มรดก อืม
ชาย
อืม
พี่น้อง เจ้าว่าข้อยใจดีบ่เขามาอยู่นำข้อยสองปีสามปี
อืม
อยากเอาของข้อยไปบักหลายนี่ข้อยโอนมรดกให้เลย
โอนมรดกให้นี่คือทำงานใช้หนี้ต่อไปตลอดชีวิต
ล่ำใส่นี้
ลำ ลำใช้หนี้ตลำ
ลำ บัดนี้เลาต้องลำใช้หนี้ข้อย คือออกไปไสบ่ได้เลยข้อยยึดแล้ว
เป็นลูกแม่แล้ว
เออ เป็นลูกแม่แล้วข้อยยึดเบิดหน้าที่
มีแผนเนาะ มี มีแผนคักซะ เซ็นมรดกให้เราแล้วก็ให้เราลำใช้หนี้ ตลอดชีวิตนะคะ ตลอดชีวิตนะคะ
ให้ลำใช้หนี้เลยเดะบัดนี้
อืม
พากินหยังก็ต้องกินล่ะวะ กินหน่อไม้ปวดขาปานใดก็ต้องกินล่ะวะ
อืม ยังจักหลังบัดนี้แม่
ฮะ
ยังว่างจักหลัง
มันอยู่สามบ่ สาม
ว่างจักหลังพี่
มันอยู่สาม
เฟสแรกแปดหลัง
ไม่ มันว่างกี่หลัง
อ๋อว่างอยู่สองหลังหนึ่งชั้นหลังหนึ่งสองชั้นหลังหนึ่ง
โอ้ ว่างอยู่เดะพี่น้องมาเป็นเพื่อนบ้านนำกัน ว่างสองชั้นหลังหนึ่ง แล้วก็
หนึ่งชั้นหลังหนึ่ง
ชั้นเดียวหลังหนึ่ง
มาเด้อค่ะมาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ ไผสิ
มาอยู่กับแจ็คกี้
มาอยู่ The Boss Home
มาอยู่เป็นหมู่แจ๊กกี้เด้อพี่น้อง
อืม The Boss Home มาเด้อพี่น้องเด้อ มาคันผู้ใดอยากลำใช้หนี้ก็มา โอเคครับพี่น้อง บ๊ายบาย